เอาสวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันวันพุธ วันนี้ก่อนที่เราจะเรียนหนังสือนะคะคุณครูจะพาเด็กๆทำความดี หนูน้อยจิตอาสาก่อน เราทำความดีวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเก็บใบไม้นะคะใบไม้ โรงเรียนเรามีต้นไม้ใช่ไหมคะนี่เรามีต้นไม้ต้นไม้มันมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษใช่ไหม ประโยชน์ของมันก็คือมันให้เราได้อยู่ ร่ม ได้อยู่ร่มอาศัยร่มชายคาของต้นไม้ แต่โทษของมันก็มีโทษของต้นไม้ก็คือใบไม้มันจะร่วงลงมาใส่โรงเรียนพวกเราเด็กๆเห็นใบไม้ไหมคะ ฉะนั้นเมื่อเราเห็นโรงเรียนเราสกปรกเราต้องช่วยกันทำไงคะ ช่วยกันเก็บขยะช่วยกันกวาดขยะเก็บขยะวันนี้ฉะนั้นวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเก็บใบไม้หน้าโรงเรียนของเราแล้วก็ในโรงเรียนของเราในบริเวณโรงเรียนของเราให้สะอาด ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมลูกทำได้ถ้าทำได้เด็กๆทีนี้เด็กๆพร้อมทำหรือยัง พร้อมทำแล้วไปช่วยกัน
ลาบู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  ลาบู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  ลาบูบูลาบูลาบู ลาบูลาบูลาบูบู ลาบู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  ลาบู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 。